الحمد لله الحمد لله الذي أمر العبد بتقواه وجعل الدنيا دار الفتنة ومبتلاه وأعد في الآخرة جنات خير دار لمن اتقاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم يلقاه. أما بعد، فاتقوا الله أيها المسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. พี่น้องมุสลิมีนผู้ศรัทธาต่อ อัลลอฮ์ทุกท่านมาร่วมกันฟื้นฟู อีมานและตักวาของเรา ในเดือนที่ถือว่าเป็นเดือนฮารอม เดือนรอญับได้เคาะประตูมาถึงพวกเราแล้ว เป็นสัญญาณว่าอีกไม่นานเราก็จะได้ต้อนรับเดือนรอมฎอน เป็นช่วงเวลาที่ผู้ศรัทธา ปลื้มปิติและดีใจที่สุดในรอบปี เพราะเราจะได้เตรียมตัวทำอามัลความดีต่างๆอันจะเป็นเสบียงสำคัญสำหรับบ่าวในการที่จะกลับไปสู่อาคิเราะห์ พี่น้องครับเสบียงที่ดีที่สุดของเราก็คือการตักวา การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ที่เราได้ยินกันทุกๆวันศุกร์ที่เราสั่งเสียกันทุกสัปดาห์และทุกวาระทุกโอกาส วะตะซะวะดูฟะอินนะค็อยรัซซาดิตตักวา จงสะสมเสบียงเถิด จงเตรียมเสบียงเถิดและเสบียงที่ดีที่สุดก็คือการตักวาต่ออัลลอฮ์ วัตตะกูนียาอุลิลอัลบาบจงตักวาต่อฉันเถิดโอบรรดาผู้มีปัญญาทั้งหลาย พี่น้องครับการตักวา คือคำสั่งพื้นฐาน ที่อัลลอฮ์ และรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้สั่งเสียเรา ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมเรื่องในครอบครัวเรื่องในสังคมล้วนแล้วแต่มีตักวาเกี่ยวข้องทั้งสิ้น ตักวาเป็นใบเบิกทางสำหรับความดีทั้งในยามทุกข์และในยามสุข เป็นภูมิคุ้มกันท่ามกลางฟิตนะห์ ท่ามกลางมักซิยัตอันโกลาหลวุ่นวายในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งล่อลวงและอารมณ์ตัณหาไฟต่ำวัลอียาซุบิลลาห์ ตักวา เป็นปัจจัยแห่งความบารอกะห์ ที่จะนำริสกี นำชัยชนะ ความสุขและความสำเร็จมาให้กับบรรดาผู้ศรัทธาในโลกนี้และในโลกหน้า หากไม่มีตักวา ก็ระวังเอาไว้ ระวังการลงโทษจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สักวันหนึ่งย่อมจะมาถึงตัวของพวกเรา อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า วะลาอันนะอะฮลัลกุรออามานูวัตตะกอ ลฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาติมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ วะลากินกัซบูฟะอะคัซนาฮุมบิมากานูยักซิบูน มาดแม้นว่าชาวเมือง เมืองใดเมืองหนึ่ง ประชาชาติใดประชาชาติหนึ่งศรัทธาอามานู และตักวาวะตะกอ ละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาต เราจะให้บะเราะกาตสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองความสุขสบาย จากฟากฟ้าและแผ่นดินให้กับพวกเขา แต่คนส่วนใหญ่ศรัทธาไหม คนส่วนใหญ่มีความตักวารักษาตักวาของเขาไหมวะลากินกัซบู แต่ชาวเมืองเหล่านั้นไม่ศรัทธาไม่ตักวา ปฏิเสธอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอะคัซนาฮุมเราจึงลงโทษพวกเขาบิมากานูยักซิบูน พี่น้องครับ ตักวาคือการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้อย่างมีสติ รักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ อย่าละเมิดข้อห้ามที่พระองค์เตือนในทุกๆเรื่องตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง อย่าคิดแต่จะเอาสนุกเอามันตามอารมณ์ไฟต่ำตามกระแสนิยมตามแฟชั่นตามเทรนด์ no สน no care ไม่ใช่ ไม่แคร์คำสั่งของอัลลอฮ์ ไม่สนข้อห้ามของอัลลอฮ์ เราไม่เรียกว่าตักวาตักวาต้องเอาใจใส่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลา ให้ทำไหมอัลลอฮ์ตะอาลาห้ามไม่ให้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราเห็นไป นะอูซุบิลละห์ทุกวันนี้มีสิ่งล่อลวงใจเราเยอะมากเหลือเกิน สิ่งที่ตรงกับภาวะนัฟซูของเราเยอะแยะเหลือเกิน ถ้าไม่มีตักวาไปกันหมดนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อิบนุกะซีรเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้เคยพูดถึงความหมายของคำตักวาโดยยกเอามาจากคนในอดีตบรรดาอัสซะลฟุศศอลิฮ์ วะกัดกีลท่านบอกว่า วะกัดกีล อินนะอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบรฎิยัลลอฮุอันฮุซะอะละอุบัยบนุกะอับอานิตตักวา อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบได้ถามท่านอุบัย บินกะอับว่าตักวาคืออะไร ฟะกาลละฮู อามาซะลักตะตะรีกันซาชาวกิน อุบัยก็เลยถามท่านอุมัรกลับไปว่า ท่านเคยเดินบนทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามไหม กาลบะลา อุมัรก็บอกว่าเคยสิ กาลฟะมาอามิลตะ แล้วท่านทำยังไงเวลาที่เดินไปบนทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามเนี่ยเดินยังไง กาลชัมมรตุวัจตะฮัดตุ เวลาที่ฉันเดินบนทางที่เต็มไปด้วยขวากหนามฉันก็ต้องระวังตัวต้องระแวดระวังต้องพยายามไม่ไปเหยียบ สิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิดความบาดเจ็บ กาลฟะซาลิกะตักวา นั่นแหละคือการตักวาตักวาคือการใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้ที่ออกจากบ้านหันขวาหันซ้ายก็เต็มไปด้วยมักซิยัตต้องระวัง อย่าให้สิ่งต่างๆที่เป็นมักซิยัตเหล่านั้นเข้ามากล้ำกลายขย้ำขยี้หัวใจของเรา แน่นอนว่าการใช้ชีวิตแบบนี้บางทีมันอาจจะอึดอัด มันอาจจะยากลำบาก ที่ต้องคอยระวังไม่ให้ไปตาของเราไปดูสิ่งที่ผิดหูของเราไปฟังสิ่งที่ผิดมือของเราเดินไปทำสิ่งที่ผิดหรือเท้าของเราเดินไปหาสิ่งที่ผิดวัลอียาซุบิลละห์เยอะแยะมากมายเหลือเกิน สำหรับผู้ศรัทธาอาจจะดูว่าใช่ เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าฮุฟฟะติดดุนยาบิลมะคาริฮ์ ดุนยาเนี่ยไม่ฮุฟฟะติลญันนะตุบิลมะคาริฮ์วะฮุฟฟะตินนารุบิชชะฮาวาต สวรรค์เนี่ยห้อมล้อมไปด้วย สิ่งที่เราไม่ชอบ ในขณะที่นรกเนี่ยห้อมล้อมไปด้วยสิ่งที่เป็นชะฮวัตทั้งสิ้นใช้ชีวิตยังไงให้เป็นคนที่มีตักวาในโลกดุนยาอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นเราจึงต้องหา วิธี ที่จะเป็นการเสริมแรง ให้เราสามารถใช้ชีวิตในโลกดุนยาที่เต็มไปด้วยมักซิยัตเนี่ย ในสภาพที่เป็นคนที่รักษาตักวาในหัวใจได้จะทำยังไง ต้องคอยตัวเองต้องคอยข่มตัวเอง ไม่ให้ถูกชัยฏอนลากไปกับความเพลิดเพลินที่ล่อลวง แน่นอน หนึ่งในจำนวนวิธีที่จะช่วยเสริมแรงให้เรารักษาสภาพการตักวาของเราได้ก็คือ การที่เราต้องคิดอยู่เสมอว่าการตักวา จะพาเราไปสู่สวรรค์ คนที่ตักวาที่อดทนในโลกดุนยาวันหนึ่งเขาจะได้เข้าสวรรค์สวรรค์ถูกเตรียมไว้สำหรับคนที่มีความตักวาเท่านั้น วะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุมวะญันนะตินอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์ จงรีบเร่งไปสู่การอภัยโทษของอัลลอฮ์และสวรรค์ของพระองค์ที่กว้างไพศาลเหมือนกับความกว้างของท้องฟ้าและแผ่นดินเตรียมไว้สำหรับใคร อุอิดดัตลิลมุตตะกีน สวรรค์ที่ถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงผู้ตักวาต้องคิดอย่างนี้ และในอัลกุรอานมาชาอัลลอฮ์ใครที่อ่านอัลกุรอานจะได้เห็นอายัดที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าสวรรค์ตักวาสวรรค์ผู้ยำเกรงสวรรค์สำหรับผู้ยำเกรงหลายอายัดมาก อินนัลมุตตะกีนฟีญันนาตินวะอุยูน บรรดาผู้ตักวาจะได้อยู่ในสวรรค์และที่มีตาน้ำมากมาย อินนัลมุตตะกีนฟีมะกามินอามีนบรรดาผู้ที่มีความตักวาจะได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยในสวรรค์ อินนัลมุตตะกีนฟีญันนาติวะนะอีมบรรดาผู้ที่มีความตักวาจะได้อยู่ในสวรรค์และความสุขสำราญ วะอุซลิฟะติลญันนะตุลิลมุตตะกีนวะบุริซะติลญะฮีมุลิลฆาวีนสวรรค์จะถูกทำให้ใกล้สำหรับคนที่มีความตักวา อินนัลมุตตะกีนฟีญันนาติวะนะฮรอินนัลมุตตะกีนฟีซิลาลินวะอุยูนมาชาอัลลอฮ์ อยากจะเป็นมุตตะกีนอยากจะเข้าสวรรค์ต้องเป็นมุตตะกีนเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่ามุตตะกีนเท่านั้นที่จะได้รับความสุขสำราญเหล่านี้ วะอุซลิวะอุซลิฟะติลญันนะตุลิลมุตตะกีนฆอยรบะอีดฮาซามาตูอะดูนลิกุลอวาบินฮะฟีซมันคชียรเราะห์มานบิลฆอยบวะจาอะบิกัลบิมุนีบอุดคุลูฮาบิสลามซาลิกะยอมุลคุลูดอัลลอฮุอักบัร พอถึงวันอาคิเราะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะเรียกบรรดามุตตะกีนบอกว่าเข้าไปในสวรรค์ด้วยความสันติเถิดใครอยากจะฟังคำนี้บ้างในวันอาคิเราะห์ต้องเป็นมุตตะกีนผู้มีความตักวา วะซีกัลลซีนะตะกอ วะซีกัลลซีนะตะกอร็อบะฮุมอิลัลญันนะติซุมะรอฮัตตาอิซาจาอูฮาวะฟุติฮัตอับวาบุฮาวะกาลละฮุมคซะนะตุฮาสลามุนอะลัยกุมติบตุมฟัดคุลูฮาคาลิดีน บรรดาผู้ที่มีความตักวาอัลเลาะห์ตะอาลาจะเชื้อเชิญให้เข้าสู่สวรรค์ของพระองค์เป็นกลุ่มๆและบรรดามาลาอิกะฮ์จะคอยอยู่ที่ประตูสวรรค์และจะคอยต้อนรับอุดคุลูฮา อุดคุลูฮาสลามุนอะลัยกุมติบตุม ฟัดคุลูฮาคาลิดีน มัซลุลญันนะติลลตีวะอิดัลมุตตะกูน สวรรค์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาสัญญาว่าจะให้กับบรรดาผู้ที่มีความตักวานั้นเป็นยังไงฟีฮาอันฮารุมิมมาอินฆอยริอาซินวะอันฮารุมินละบานินลัมยะตะฆยัรฏอมุวะอันฮารุมินคัมรินลัซซะตินลิชชาริบีนวะอันฮารุมินอะซัลิมุศฟาวะละฮุมฟีฮามินกุลลิษซะมะราติวะมัฆฟิเราะตุมินร็อบบิฮิม มีแม่น้ำที่เป็นน้ำใสแจ๋วสะอาด มีแม่น้ำที่เป็นนมที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงรสชาติของมันไม่มีวันบูดไม่มีวันเปลี่ยน มีแม่น้ำที่เป็นเหล้า เป็นสุราอันโอชะ ที่อร่อยอร่อย มีแม่น้ำที่ทั้งสายของแม่น้ำนี้เป็นน้ำผึ้งที่ใสบริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่ถูกสัญญาเอาไว้สำหรับคนที่มีความตักวาอัลมุตตะกูน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับรักษาตักวาของเราตอนที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ ฟังคำตักเตือนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกร้องเรายาอายุฮัลลซีนะอามานูอิตตะกุลลอฮ์มีอยู่ในเกือบทุก ซูเราะห์ทุกยุซของอัลกุรอานุลกะรีม นี่คืออายัดบางส่วน ที่พูดถึงสวรรค์สำหรับผู้ตักวา ที่เราควรจะต้องอ่านศึกษา ตะดับบุรและระลึกอยู่เสมอแล้วใช้มันเป็นอายัดเสริมแรง ในการที่เราจะฝ่าฟันฟิตนะห์ของโลกดุนยานี้ที่จะคอยขย่ำขยี้หัวใจของเราทุกขณะเช่นในยุคปัจจุบัน ฟัตตะกุดดุนยา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า จงกลัวจงตักวาดุนยาหมายถึง จงป้องกันตัวเองอย่าให้หลงดุนยาอินนามัดดุนยาฮุลวะตุนคอดิเราะห์วะอินนัลลอฮะมุสตัคลิฟุกุมฟีฮาลิยันซุรกัยฟะตะอ์มะลูนฟัตตะกุดดุนยาวัตตะกุนนิซาจงระวังดุนยาและจงระวังผู้หญิงซึ่งเป็นฟิตนะห์หนึ่งในโลกดุนยานี้ด้วยเช่นเดียวกัน บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فاتقوا الله أيها المسلمون. พี่น้องครับ ในสังคม ที่ถือว่าเป็นอาคิรุซซามาน ที่เต็มไปด้วยอบายมุขและฟิตนะห์ต่างๆหัวใจของเราหัวใจของผู้ศรัทธา จะปลอดภัยได้อย่างไรหากไม่มีตักวา หัวใจของเรา เป็นเหยื่อของมักซิยะห์ ชัยฏอนเวลาที่มันจะโจมตีมันจะโจมตีหัวใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะป้องกันหัวใจไม่ให้ ได้รับอิทธิพลจากชัยฏอนก็คือต้องใส่ตักวาเป็นเกราะให้มัน แน่นอนว่า มีหลายวิธี มีหลายแบบการซิกรุลลอฮ์การทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และรวมถึงอย่าลืมการแสวงหาความช่วยเหลือให้อัลลอฮ์ตะอาลาช่วยเหลือ ขอดุอาให้อัลลอฮ์ตะอาลาให้หัวใจของเราเปลี่ยนไปด้วยตักวาตักวาอยู่เสมอ มันหะดีษที่เป็นดุอาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากซัยด์เป็นอัรกัม บอกว่าท่านนบีขอดุอาแบบนี้เพื่อให้หัวใจมีตักวา อัลลอฮุมะอาตินัฟซีตักวาฮา วะซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกาฮา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮา อัลลอฮุมะอาตินัฟซีตักวาฮายาอัลลอฮ์ได้โปรดให้ตักวากับหัวใจฉันกับชีวิตฉัน วะซักกิฮาขัดเกลาหัวใจฉัน เพราะพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ดีที่สุดในการขัดเกลาหัวใจดูแลหัวใจ อันตะวะลียุฮาพระองค์เป็นผู้ดูแล วะเมาลาฮาและเป็นที่พึ่งของบ่าวที่พึ่งของเราเวลาที่เราต้องการให้ รอดพ้นจากมักซิยะห์จากฟิตนะห์ต่างๆในโลกดุนยานี้ ประการที่สองอย่าลืม เป็นเพื่อนกับอัลกุรอานุลกะรีม บรรดาผู้ที่มีความตักวาจะไม่ห่างอัลกุรอาน วะกีลลิลลซีนัตตะกอ มาซากาลร็อบบุกุม เวลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาถามบรรดาคนที่มีความตักวากีลลิลลซีนัตตะกอ ถามบรรดาคนที่มีความตักวาว่ามาซาอันซะลร็อบบุกุมอัลเลาะห์ตะอาลาให้อะไรกับเจ้ากอลูค็อยรอ พวกเขาจะตอบว่าสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาประทานให้คือสิ่งที่ดีในในตัฟซีรเนี่ยอธิบายว่ากอลูค็อยรอตรงนี้ก็คืออัลกุรอาน เพราะฉะนั้นคนที่มีความตักวาก็คือคนที่มีชีวิตอยู่กับอัลกุรอาน ลิลลซีนะอัฮซะนูฟีฮาซิฮิดดุนยาฮะซะนะฮ์ วะลดารุลอาคิเราะติค็อยรวะละนิอมดารุลมุตตะกีน ในโลกดุนยาเขาจะได้รับสิ่งดีๆและในวันอาคิเราะห์จะได้อยู่ในสวรรค์และนั่นเป็นบ้านที่ดีที่สุดสำหรับคนที่มีความตักวาอัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลาไรบะฟีฮิฮุดันลิลมุตตะกีน คัมภีร์อัลกุรอานนี้ไม่เป็นที่สงสัยอีกว่ามันคือทางนำสำหรับคนที่มีความตักวา อัลลอฮุมะฟะอาตินัฟซิอันฟุสนาตักวาฮาวะซักกิฮาอันตะค็อยรุมันซักกา อันตะวะลียุฮาวะเมาลาฮาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.